ฝักไม่มิด มีดหมอหลวงพ่อเดิม ถ้ากดใบมีดลงไปในปลอกจนมิดแล้ว ให้กดใบมีดลงด้านล่างให้ดังกึกเป็นการล็อก จะดึงมีดไม่ออก จนกว่าจะดันคมมีดขึ้นด้านบนเพื่อปลดล็อกเสียก่อน ลักษณะเช่นนั้นจะเป็นมหาอุด ถ้าดึงใบมีดขึ้นเล็กน้อย แล้วกดล็อกในลักษณะที่ใบมีดไม่เข้าไปมิดฝักจะเป็นแคล้วคลาด สำหรับพระคาถาต่างๆที่เคยลงในบทความในเพจทั้งหลาย ใครอยากจะเรียนก็เรียนได้นะครับ แต่แนะนำให้ใส่บาตรวันพฤหัสบดีซึ่งเป็นวันครู เหมาะแก่การเรียนวิชาอาคมต่างๆ เมื่อใส่บาตรแล้วก็นึกอธิษฐานอุทิศส่วนกุศลให้อาจารย์ไพฑูรย์และครูบาอาจารย์เจ้าของวิชา เพื่อขอประสิทธิ์วิชา จึงจะใช้ได้ สำหรับใครที่ต้องการหาเรื่องราวเก่าๆในเพจ หาอ่านได้จากเพจ รวมลิงก์เรื่องราวนักเลงโบราณตำ